วันนี้วันพระเจ้าตากสิน ผมจึงมีโอกาสมาที่วัดกองดิน มา กราบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ไหว้พระเจ้าตากสินเรียบร้อย จะขอเสียงเซียมซีสักหน่อย หล่นมาหลายอันเลย ขออีกครั้งแล้วกันนะครับ เรียบร้อย ได้หมายเลข3ดูหมายเลข3ครับ หลังจากเสียงเซียมซีเรียบร้อย นะครับ ท่านว่า เซียมซีท่านว่า ให้อยู่เฉยๆไว้ก่อน นี่คือราชานุสรณ์พุทธศักราช 2310 แน่นอนต้องมีไก่ นะครับ นี่เดินออกจากซุ้มมาแล้วนะครับ ค่ายกองดินปืน นะครับ ที่นี่คือวัดกองดิน มีประวัติศาสตร์ นะครับก็คือ พระเจ้าตากสิน และกองทัพ เคย มาทำดินปืน กันที่นี่ ทางเข้า เคยมาตั้งค่ายพักทัพอยู่ที่นี่นะครับ คือวัดกองดิน เดิมชื่อว่าวัดคงคาจืดนะครับ พระเจ้าตากสินได้สั่งให้ไพร่พลทหาร ตำดินปืนสะสม กองไว้เพื่อเตรียมไป ใช้ในศึกสงครามจึงเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน กองดิน หมายถึงกองดินปืน นี่คือ วัดกองดินนะครับ จุดรวมพลคนรัก พระเจ้าตาก ค่ายกองดินปืน คำปณิธานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันตัวพ่อชื่อว่า พระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสดาสมณะ พระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี สมณะความทีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถะวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาท พระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่ พระศาสนา พุทธศาสนายืนยงคู่ องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ ให้คู่กันสุดท้ายแล้ว นะครับ งวดนี้ขอให้ เฮงๆกันทุกคนนะครับต้อนรับ ปีใหม่นะครับ โอเค ครับ